ต้องเช็คให้ครบนะคะว่าอุปกรณ์กู้ชีพและอุปกรณ์ safety พร้อมหรือเปล่า เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญค่ะสำหรับนักแสดงตลกเอ๋เชิญยิ้ม บอกว่าขาดไม่ได้เลย ในการจะลงพื้นที่ไปเป็นอาสาแต่ละครั้ง ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือทีมงานและเครือข่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการเป็นจิตอาสาขนส่งศพฟรีนะคะ ที่พี่เอ๋เริ่มทำมาได้กว่า หก เดือนแล้ว จากเคยทำด้วยตัวเองคนเดียว กลายเป็นว่าตอนนี้มีเครือข่ายแล้วใน สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเลย และมีรถที่จะใช้ในการขนส่งกว่า ห้าสิบ คันเลยค่ะ จะไปจังหวัดไหนก็ประสานงานกันทันที ซึ่งพี่เอ๋บอกว่าที่อยากจะมาช่วยขนศพแล้วก็ส่งโลงศพให้กับคนยากจนแบบฟรีๆ ก็เพราะเห็นถึงปัญหาว่าช่วงโควิดแบบนี้โลงศพมีความต้องการขึ้นไปอีกค่ะคุณผู้ชมคะ กลายเป็นว่าราคาพุ่งสูงด้วยนะคะ บางที่ขายกันครึ่งหมื่นเลยก็มี ก็เลยอยากใช้ connection ที่ตัวเองมีจากการทำรายการแนวลี้ลับนี่แหละ เข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันหน่อยว่าการประสานงานนะคะยากหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยสนิทกับร้านโรงซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานเลย จะซื้อได้ราคาแค่พันสามเท่านั้น เท่ากับผมทำบุญพันสามผมได้ซื้อบ้านใหม่ให้กับศพผู้ยากไร้ น้ำมันวิ่งเต็มที่ก็ไม่เกินห้าร้อยในปริมณฑลแต่ถ้าออกต่างจังหวัดก็สองสามพันผมได้ทำบุญจริงๆมันมีความสุขตรงนี้ ผมก็จะมีพี่ๆน้องๆพวกกู้ภัยพวกเนี้ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยในปริมณฑลเนี่ยยี่สิบคัน ผมก็จะโทรลงกลุ่มเลย ว่าเฮ้ยมันมีเคสเนี้ยใครว่าง บางทีผมไม่ว่างเนี่ยผมจะถามว่าใครว่าง ทุกคนจะเข้ามาเลยว่างว่างว่างกันหมดเลยคืออยากทำ
นอกจากการรับบริจาค และเราก็เอาโลงศพไปให้เขา ขนศพเอ่ยช่วยเหลือผู้ป่วย แล้วก็โครงการณตอนนี้ที่ทำนะฮะก็คือมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจน ก็เลยรู้สึกว่าคุณค่าของของความเป็นคนที่ของความเป็นศิลปิน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่จบที่การช่วยเหลือคน ผมจะมี keyword ครับส่วนตัวนะฮะก็คือคำคำว่าทำดีอย่าเดี๋ยว อีกอันนึงก็คือแล้วไงต่อ ต่อให้รวยล้นฟ้า แต่ถ้าติดโควิด ขีดแดง แล้วไงต่อ ใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอยากทำคุณประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แค่นี้
พอมาทำงานจิตอาสาก็มีความเสี่ยงแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องไม่ลืมป้องกันตัวเองให้ดีด้วย เพราะพี่เอ๋บอกว่าอาสาแต่ละคนก็มีครอบครัวอยู่ข้างหลังกันทั้งนั้นน่ะนะคะ ถ้า save ตัวเองได้ก็ save ครอบครัวด้วย หรือถ้าเกิดมีคนในทีมติดเชื้อขึ้นมาจริงๆ คนอื่นๆก็ต้องกักตัวให้ครบนะคะ ส่วนถ้าถามว่ามี plan จะทำเป็นมูลนิธิแบบจริงจังขึ้นมาเลยหรือเปล่า พี่เอ๋บอกว่ายังไม่ได้คาดหวังหรอกค่ะ เพราะการจะเป็นมูลนิธิได้ต้องมีปัจจัยอีกหลายอย่าง ตอนนี้ทำงานกันแบบเพื่อนพี่น้องไปก่อน ก็คล่องตัวแล้วก็ที่สำคัญสะดวกรวดเร็วกว่าด้วยนะคะ
มันก็ยากครับเพราะว่าเราไม่มีเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะบุคลากร ที่เขาบอกไว้ทั้งหมดห้า ห้า ห้าคนที่ต้องมีในการจด จดมูลนิธิต้องมีทั้งหมดห้าคนแล้วต้องมีหลักทรัพย์อะไรไม่รู้ ซึ่งเราบ้านๆอ่ะแต่ละคนบ้านๆทั้งนั้นเลยไม่มีใครมีอะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นแล้วเราก็ทำแบบอิสระของเราดีกว่าเอาทำเท่าที่เรามีอย่างน้อยเราได้ช่วยหนึ่งคนที่เราได้ช่วยมันทำให้เรามีความสุขใจเรารู้ว่าเฮ้ยกูได้ช่วยนะต้อง safe ให้เต็มที่ครับเรามีถุงมือเรามีชุด พี พี อี เราไปแต่ละครั้งเนี่ยเราดูชุด พี พี อี เรามีชุด พี พี อี ใส่เพราะว่าเรามีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลครอบครัวเรา ซึ่งเราไปช่วยเขาแล้วเราลำบากมาติดครอบครัวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเพราะแต่ละคนเนี่ยกู้ภัยเนี่ยเขามีความรู้เบื้องต้นในการ save ตัวเองอยู่แล้ว
นอกจากขนส่งศพฟรีแล้วนะคะ ทีมของพี่เอยังรับเคสช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดด้วย ก็จะมีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแก๊สถังออกซิเจนเมื่อสักครู่นะคะ standby ไว้ตลอด เตรียมเข้าถึงพื้นที่กันเลย ซึ่งพี่เอบอกว่าก็อาศัยช่วงงานบันเทิงหาย แล้วก็ซิทคอมถ่ายไม่ได้นี่แหละ มาทุ่มเทให้กับงานอาสาช่วยเหลือสังคมเต็มที่นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมฟังแล้วบอกว่าอยากสนใจช่วยเหลือ ติดต่อไปได้ค่ะเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก ค่ะ